เบิ่งต้นนี้จ้าทุกคน ดูใกล้ๆ เบิ่งยังน้อยเสยแหม เมื่อวานนี้เฮามากรีดบ่าย 2 ค่ะทุกคน เอ้ย บ่าย 3 เมื่อวานเฮามากรีดบ่าย 3 โมง โอ้ย ยังน้อยปกๆ เสย ออกดีโพดต้นนี้ ต้นใหญ่เนาะ ต้นเดียว <laughs> ได้สามถ้วยเลย กรีดผ่าแล้งเลยค่ะ สวนนี่ บ่ปงบ่ปิดค่ะ แล้วก็มีอันหมู่เพิ่นถามมาเนาะค่ะ คอมเมนต์ถามมาว่าอัน เจ้าอันบำรุงจังใด ใส่หยังบำรุงยางเจ้ามันคือออกดีแท้ว่าซั่นเนาะค่ะ อันนี้บอกตรงๆ เลยค่ะว่าสวนนี่นี่ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่จ้ะ กรีดมา 2 ปีแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักปีเลยสวนนี่ เอาตรงๆ เลย สวน 700 ต้นนี่ค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักปี บ่ได้ฉีดอิหยังบำรุง มีแต่ทาเป็นหนึ่งค่ะทุกคน อย่างเดียวเลย คันผู้ใดถามมานี่บำรุงจังใดนี่ โอ้ย บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยค่ะ ธรรมชาติแฮง มีแต่ทายาอย่างเดียวค่ะทุกคน ต่างกับสวนใส่ปุ๋ยค่ะ สวนใส่ปุ๋ย 1,200 หั่น โอ้ย ใส่ปุ๋ยปีละสองเทื่อออกบ่สู้สวนนี้ซ้ำค่ะ